ขอบคุณและสวัสดีนะคะ สัมมนาออนไลน์พิเศษสร้างเงินจากทั่วโลก หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหารายได้ มองหาโอกาส มีคนส่งลิงก์ให้คุณนะคะ คุณเจอแล้วนะคะ ธุรกิจที่สร้างรายได้จากทั่วโลก ชื่อหนูนิดนะคะ ชื่อจริงกุลนันท์ตีเจริญค่ะ ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำค่ะ รับราชการที่โรงพยาบาลสงฆ์ในกรุงเทพมหานคร เติบโตในสายงานและได้มีโอกาสเปิดธุรกิจ สอง แห่งนะคะ เป็นร้านอาหารอินเตอร์ฟู้ดและร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อว่า เอ็น แอนด์ เอ็น Bakery และคงดำเนินกิจการมาจนถึงทุกวันนี้ ในขณะเดียวกันที่ธุรกิจยังคงดำเนินการอยู่ หนูนิดก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รู้จักกับธุรกิจนูสกิน จากการที่ได้เลือกไพ่มาสามใบ ไม่ว่าจะเป็นการมีรายได้มากขึ้น การมีอิสระทางการเงิน มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีเวลามากขึ้น เกษียณเร็ว พัฒนาตัวเอง ช่วยเหลือผู้อื่น มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้น มีมรดกให้ลูก ให้การศึกษา มีบ้าน มีรถ ท่องเที่ยวทั่วโลก ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ปลดหนี้ และอื่นๆ หนูนิดใช้หัวใจจากการเลือกไพ่มาสามใบ หนูนิดอยากมีรายได้มากขึ้นค่ะ หนูนิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และหนูนิดอยากมีมรดกให้ลูก จากการตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจกับนูสกินครั้งนี้ ตั้งใจเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ ธุรกิจนี้เป็น Global Dropship Zero Stock ขยายธุรกิจได้แบบไร้ความเสี่ยง ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือแพลตฟอร์มระดับโลก ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นูสกิน เป็นทั้ง Global Brand Digital Platform Affiliate Model ไม่ใช่สินค้า แต่คือแพลตฟอร์มระดับโลก ที่จะพาเราไปสำเร็จในโลกแห่งอนาคต และสามารถทำการตลาดไปได้ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกที่ช่วยขยายธุรกิจไปทั่วโลก ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่มุมใดแห่งใดในภายใต้ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก สามารถทำการตลาดและสั่งซื้อสินค้า ถามตัวเอง แพลตฟอร์มที่ใช่สิ่งที่คุณตามหา ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การ upskill คุณจะเป็นคนที่เก่งในระบบอย่างแน่นอน เรามีห้องเรียน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่จะช่วยให้คุณ upskill ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube ไลน์ และสัมมนาต่างๆ ที่ระบบ วี ดี เอ็ม เราจัดทำขึ้น เราขายความต่าง Innovation สินค้านวัตกรรมล้ำหน้ากว่าคู่แข่ง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ นูสกิน ไลท์เจน เทคโนโลยีเกี่ยวกับนวัตกรรม ageLOC นะคะ อยู่ในช่อง Discovery สินค้าเราไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิว นวัตกรรม ageLOC เครื่องมือแพทย์ ดูแลรูปร่าง แล้วก็เกี่ยวกับ wellness ทั้งระบบ นวัตกรรม ageLOC ต้านความชรา เราจะเห็นว่าเมื่อคนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ ยีนเราก็จะทำงานได้ดี แพลตฟอร์มที่ใช่ โอกาสที่ใช่ วันนี้หากคุณเจอนวัตกรรมที่เป็นผู้นำเกี่ยวกับ beauty และ wellness ระดับโลก ต้องรู้จักกับเทคโนโลยีของ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ด้านอุปกรณ์สุขภาพและความงาม แพลตฟอร์มที่สามารถสร้างรายได้ทั่วโลก เป็นการพัฒนาที่ไม่ธรรมดาระหว่างแอป Stella และ Wella นะคะ สามารถให้ partner แต่ละท่านนะคะทำธุรกิจและดำเนินการธุรกิจ ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไทยหรือเราจะอยู่ต่างประเทศ เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ ฟังมาถึงตรงนี้คงจะอยากรู้ว่ารายได้มาจากไหน หนูนิดทำความเข้าใจง่ายๆแบบนี้ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สอนคนสี่คนสร้างรายได้นะคะ เราจะมีรายได้ที่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกชั้นลึก คนสี่คนนะคะ จะได้อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้นะคะ คุณจะมีรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาท เครื่องมือและตัวช่วยที่เรามีในระบบ วี ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ upskill การใช้เครื่องมือ การสอนใช้เครื่องมือ มีให้ทั้งหมดในระบบ วี ดี เอ็ม เอ็กซ์ กันเลยทีเดียวค่ะ โอกาสนี้เป็นของคุณแล้วนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาโอกาสมองหารายได้นะคะ กับธุรกิจ นูสกิน Noonid เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจ นูสกิน มีการสอนงานคนนะคะ ช่วยให้คนมีรายได้นะคะ มีอีเวนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสเข้าโปรแกรม ที อาร์ มี นะคะ มีสุขภาพที่ดี ได้เจอผู้นำที่ประสบความสำเร็จ ง่ายๆ แค่คุณเลือก Affiliate ของคุณนะคะ แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณ เข้าระบบเรียนรู้ขยายธุรกิจ เตรียมตัวรับรายได้ทุก เจ็ด วัน ฟังสัมมนานี้จบแล้ว ให้คุณทักหาคนที่ส่งลิงก์นี้ให้คุณหรือชวนคุณมาฟังลิงก์นี้นะคะ หนูนิดเชื่อว่าคุณก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้ได้เหมือนหนูนิดอย่างแน่นอนค่ะ